นี่เพื่อถวายพระธุดงค์หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบรูปมีความสุขมากๆเลยนะ
โอ้
แสดงว่าแม่ครัวมีอารมณ์ด้วย
เฮ้ยมันไม่ฟูไม่ป้าไม่
น้ำใช่ไหม
มีพุ่งเหมือนเขาเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ย
รถหน่อยก็ได้รถรถไฟอ่ะ
ต้องรถค่ะเอากรอบนอกนุ่มใน
นอกนุ่มใน
ขอไฟสายหน่อย
เดี๋ยว
ขึ้น
เดี๋ยววันพฤหัสนี้
อ่ามันต้องแบบนี้ เออมันต้องแค่นี้ขึ้น เออไปเหี่ยวหมดแล้วมันจะเหลืออะไร
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้มาทอดลูกชิ้นถวายพระธุดงค์ค่ะ
ค่ะ ที่วัดอะไรคะ
เอ่อวัดพะเนียงแตกค่ะที่นี่
จังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดนครปฐมนะคะ
ค่ะ
ดินแดนแห่งงดงาม ดินแดนแผ่นดินธรรมค่ะที่นี่ค่ะ
ปลื้มใจมากเลยค่ะ
ปลื้มใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเราเรียกว่าไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ นอนก็ไม่หลับ ค่ะต้องครับปลุกนาฬิกาปลุกไว้นี่ก็ต้องเรียกว่าตื่นก่อนนาฬิกาค่ะหนูรับรองว่ามา ถ้ายังไม่ได้มาต้องรีบมากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะหมดโอกาสนะคะ ต้องรีบมาค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะ
วันนี้มารับหน้าที่อะไรคะ
ทอดค่ะ อร่อย อร่อยนะคะ
ทอดอะไรคะ
ยินดีรับคืนใช่ไหมคะ
หน้าเตา
เออทอดลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นรวมมิตรค่ะ
อ๋อค่ะ ไม่หรือยังคะ
ยังไม่ไหม้ค่ะ
ถ้าถ้าชิมแล้วไม่อร่อยยินดีรับคืนค่ะบอกดิ
ไม่ไหม้ค่ะ ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ค่ะ
ของเรารับคุณภาพค่ะ
ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้ค่ะสามียังอยู่ค่ะ เขาไม่ไหม้นะคะสามีเขายังอยู่ค่ะ
ค่ะโอเควันนี้คุณมาทำอะไรคะ
เบิกบาน อย่ามาถามกำลังขมักเขม้น
คอมเมนต์ขอไปด้วยออก
พี่เนี่ย
ตอบนัก
พี่นี่ไง
ไปตอบนักข่าว
ไหนดูดิที่พูดเป็นไง
เดี๋ยว
มันจะถ่ายอะไรไปได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข่าว
นี่ไงคุณพี่น้อย
วันนี้มาทำหน้าที่อะไรเหรอคะ
ครับวันนี้ก็มาทอดลูกชิ้นนะครับ เพื่อถวายพระธุดงค์นะครับ
และส่องไฟด้วยใช่ไหมคะ
วัดพะเนียงแตกครับ
รับหน้าที่ต้องส่องไฟ
นะครับ
ค่ะ
ไฟ
ส่องไฟไปที่อาหารแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่เป็นอาหารนะครับ
อ๋อ
จะได้ทราบว่าจะสุกหรือไม่สุกยังไง
ค่ะ อ๋อ ถ้า
อร่อยครับอร่อยมาก
ถ้าไม่มีไฟนี่มันจะมีปัญหายังไงคะ
โอ้แน่นอนนะครับถ้ามีไฟเราเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าสุกหรือยังนะครับเรามีฮะต้องมีคนที่ส่องนี่สำคัญมาก
สำคัญมากหัวเป็นหัวใจเลยใช่ไหมคะ
แสงสีเสียงนะครับนี่สำคัญมาก
เป็นหัวใจของลูกชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับของงานนี้
หน้าตาหน้าตาต้องหล่อด้วยใช่ไหมคะ
หน้าตาต้องดีนะครับต้องอย่างนี้เลยก็ พูดจริงนะครับ
ถ้าไม่ไฟส่องคนทอดก็ไม่สำเร็จนะคะทำฉันไม่ได้นะคะ
ระหว่างคนส่องกับคนทอดไหนดีกว่ากันนั้น
สำคัญพอๆกันค่ะ
อ่า
ต้องร่วมกันครับ
ร่วมกันใช่ไหมคะต้องอยู่ใกล้ๆกัน
ร่วมมือร่วมใจกันครับ ต้องไปเป็นทีมนะครับ
ค่ะ แล้วคนนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
นี่ครับ
คุณมาทำอะไร
เขาเดินผ่านมาครับเขาผ่านมาเข้ามาช่วยครับ อาศัยชิมลูกชิ้นไปทั่วครับ
อร่อย
โอ้โหเหมือนลูก